วันนี้เป็นเช้าวันที่ห้าเมษายนนะครับ หลังจากเมียมีอาการ ผิดปกติครับ เราจะไปหาหมอกัน ก็ตอนนี้แม่ปอยเข้าไปนอนห้องพยาบาลนะครับ พยาบาลก็บอกว่าปากมดลูกเปิดแค่สองเซนเองครับ ก็รอกันต่อไปครับ ตอนนี้ก็สามตุ่มแล้วครับ ยังไม่มีวี่แววเลยว่าจะออกมาครับ ก็เฝ้ารอกันต่อไปครับ ตอนนี้คุณแม่เขาออกมาแล้วครับทราบข่าวว่า คลอดแล้วได้เป็นลูกสาวนะครับ ตื่นเต้นเลือดครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นหน้าลูกสาวกัน เดี๋ยวเราไปทำบัตรประกันสุขภาพให้เด็กกันนะครับ เดี๋ยวเราคอยดูนะครับว่าเด็กออกมาจะน่ารักแค่ไหนครับ ออกมาแล้วครับตอนนี้น้องบีแฮลลูกสาวปอเฮกนะครับ อืมแล่ตะครับหน้าตาเหมือนปอเฮกไหม
ลูกหมาป้อ ลูกหมาบีโอ้สวัสดีสวัสดี เย้ ลูกหมา ลูกหมาทำไรอะลูกหมาฮะ ฮะลูกหมาทำไรเอ้า ทำปากจูเลยปากจูปากจู ทำเลยเด้อทำเลย ลูกหมาทำเร็ว ทำเร็วปากจู ทำปากจู